สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมณัฐระนันทโพเดชกับรายการลัดเลาะขอบสนามครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับข้ามจากกรุงเทพมาครับมาอยู่ที่ชลบุรีครับกับสนามพีระคาร์ทนะครับหลายคนอาจจะรู้จักพีระในสนามของพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตซึ่งนั่นของส่วนของรถยนต์แล้วก็ซูเปอร์ไบค์นะครับแต่ฝั่งพีระคาร์ทเนี่ยก็คือจะอยู่ข้างๆกันเลยนะครับที่นี่จะใช้แข่งขันทั้งมอเตอร์ไซค์ที่เราเรียกกันว่ากึ่งวิบากหรือว่า motard นั่นเองนะครับกับที่สำคัญก็คือพีระคาร์ทก็คือ โกคาร์ทนั่นเองวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกมาทำความรู้จัก กับรถแข่งที่เรียกว่าโกคาร์ทนะครับโดยเฉพาะกีฬาประเภทนี้หลายคนที่ขับรถยนต์ในทุกวันนี้ในประเทศไทยครับเริ่มต้นมาจากรถโกคาร์ททั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้รู้กันครับ เฮ้ยตอนนี้ผมเห็นเด็กคนหนึ่งกำลังจะลง track ไป เก่งมาก ผมยังนึกถึงแต่ตอนอายุเท่านี้ เล็บผมน่าจะยังเลอะอยู่เพราะว่าดีดลูกแก้วฮะแต่ว่าเด็กสมัยนี้ครับ เขาขับโกคาร์ทกันแล้วนี่นี่นี่ เออเจ๋งจริงเจ๋งจริง สวัสดีครับพี่ฟุ๊กครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับ ชื่อฟลุกนะครับทิติคงสวัสดิ์ศักดิ์ครับ
ครับผมนี่ลูกชายพี่
อ๋อไม่ใช่ครับ
<laughs> พี่ครับทำไมเขากีฬาโกคาร์ทที่เขาเริ่มต้นกันตั้งแต่เด็กขนาดนี้เลยครับ
ใช่ครับถูกต้องครับครับ
ผมเห็นนี่ถ้าเป็นยุคเราเนี่ยมือเรายังเลอะขี้ดินอยู่เลยนะ
อ่าใช่ยังเขาเรียกอะไรนะดีดลูกแก้วนะ
ดีลูกแก้ว
ใช่ครับใช่ อันนี้
โดยปกติครับกีฬาโกคาร์ทเขาเริ่มต้นตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่ครับถ้าถ้าเท่าเท่าที่เห็น
ก็ เท่าที่เห็นประมาณหกเจ็ดขวบก็ก็ไปแล้วครับ เอาง่ายว่าถ้าขาเหยียบได้ พ่อแม่โอเค
ครับ
ก็เล่นได้ละครับครับ
ใช้คำว่าขาเหยียบได้
ขาขาถึงขาถึงตัวคันเร่งอะครับ
อ๋อแสดงว่าการขับโกคาร์ทเนี่ยจริงๆแล้ว มันไม่ได้แบบยากวุ่นวายเหมือนกับการขับรถยนต์นะฮะ
จริงๆ basic เดียวกันต้องบอกว่า basic เดียวกันครับแต่ว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะว่ามันไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีพวกระบบช่วยในการเลี้ยว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะขับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหมดเลยถ้าพวงมาลัยมือหักเลี้ยวมันเลี้ยวเลย
ครับ
ทันทีใช่
อืมความหมายคือเราเราเดินคุยกันดีกว่าไหมเนาะคืออย่างอย่างที่พีระคาร์ทเนี่ยผมเห็นมันมี pit หลายแบบมากเลย
ครับใช่ครับก็อันนี้จะเป็นเต็นท์โดยปกติก็คือเหมือน เหมือนเต็นท์เช่าอะครับใครสะดวกก็มาแต่ว่าส่วนมากก็มีขาประจำอยู่
อ
อ่าคืรับมีเจ้าประจำที่ใช้บริการกันอยู่ประจำ
ม แต่ว่าตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือถ้าถึงช่วงเวลาแข่งมันจะเต็มทั้งลาน
เต็มครับเต็มเต็มยิ่งถ้าเป็นงาน international คือเป็นเต็นท์สองสองสองแถวซ้อนกันเลยสองลำแถวเลยฮะ
โอ้ เฮ้ยผมว่าพิษมันก็เยอะอยู่แล้วนะไอ้ไอ้แค่เรียงเต็นท์ก็เยอะนะนี่สองแถวเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเป็นงานพอดีอย่าง ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยมีงาน เอ็กซ์ สามสิบ ก็แข่งกันประมาณสิบเจ็ดประเทศ นะครับนักแข่งสิบเจ็ดประเทศมามาแข่งที่นี่มันเป็นรายการเหมือนแค่เหมือน World Tour ครับก็มีจัดที่สนามพีระคาร์ทด้วย
ครับ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้คือที่พี่รู้เรื่องโกคาร์ทมากขนาดนี้เพราะหนึ่งพี่เองแข่งโกคาร์ทด้วยถูกไหมฮะ
ก็แข่งเมื่อปีที่แล้วครับ
ครับแล้วแล้วปีนี้ทำไมวางมือซะแล้วล่ะ
วันนี้พักก่อนครับเดี๋ยวจะเปิดสาขาใหม่
<laughs> เดี๋ยวสาขาใหม่คือเปิดอะไรสาขาใหม่
เปิดเปิดเปิดหน้าร้านครับเปิดหน้าร้านน้ำมันเครื่องอีกที่หนึ่งครับ
อ๋อ ก็เลยเวลาแข่งรถมาจะต้องใช้เวลาเยอะก็เลยลดลดลงไปแต่เห็นบอกว่าปั้นเด็กขึ้นมาแทน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับปั้นลูกสาวครับ
<laughs> โอเคเราพูดถึงเรื่องการแข่งขันกันต่อดีกว่าครับการแข่งขันในประเทศไทยอ่ะหลักๆแล้วนะที่เขาเขานิยมแข่งกันอ่ะมีรายการอะไรบ้างครับ
ก็มีคาร์ทไทยนะครับคาร์ทชิง ถ้วยพระราชทานนะครับก็ตอนนี้เป็นในหลวงรัชกาลที่สิบนะฮะ
ครับ
แล้วก็ มีในส่วนของรายการ Rotax นะครับแล้วก็มี เอส เค ที Supercar Thailand แล้วก็ตอนนี้มีงานรายการต่างชาติก็คือมีรายการ เอ็กซ์ สามสิบ นะฮะที่เข้ามาด้วยครับ
อืม เอ็กซ์ สามสิบ ที่พี่บอกว่ามีกว่า สิบเจ็ด ประเทศทั่วทั่วโลก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยพอเราเห็นมัน track ค่อนข้างเยอะ รถ เขาทำไงขนไปกลับหรือ
อ่าส่วนมากจะฝากรถไว้ที่นี่หรือไม่ก็เหมือนเหมือนอย่างอย่างทีมแม็กซิม่าเนี่ยเขาจะมีรถขนรถเลย
ไม่ใช่ว่าคือที่เราเห็นตรงนู้นที่ที่ที่น้องๆออกไปเมื่อกี้นะครับ
อ่าใช่ที่เป็นรถ ใช่ครับใช่ครับอันนั้นคือเป็นรถที่ขนมาเลยเขาไม่ได้มีเก็บที่นี่ นะครับ
พูดแบบนี้แสดงว่า track มันมันต้องมีมากกว่าพีระคาสิเพราะพี่บอกว่าอย่างพี่เองเก็บรถไว้นี่แต่อย่างทีมนู้นเขาเขาขนรถไปด้วย
ใช่ครับ
ในกรุงเทพและปริมณฑลหรือว่าจังหวัดใกล้ๆดีกว่าที่เขาใช้แข่งขันเนี่ย
ครับ ครับ
มีประมาณกี่สนามครับที่มีความนิยม
อ่า ถ้าในกรุงเทพนะครับมันจะมีสนามที่มีทั้งรถเช่ารถส่วนตัวด้วยก็คือจะมี เอ็ม เอส แอล นะครับ Motorsport Land หรือ
มอเตอร์สปอร์ตแลนด์ก็คือ
Dynamic เก่า
อ่า
อ่าอันที่สองก็ถ้าขับเช่าขับเฉยๆในร่มก็มี อาร์ ซี เอ
ครับ
นะครับแล้วก็ มีสนามเปิดใหม่ที่เมืองทองธานีนะครับอันนั้นก็เป็นรถเช่าแต่ว่าแล้วก็มีจัดเป็นเฉพาะอีเวนต์เป็นงานแข่ง
ครับ อ่า
อ่าครับครับผมเป็นรถไฟฟ้า
แล้วก็ แล้วก็นั่นคือสามที่ในกรุงเทพ
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วถ้ารอบนอกที่ใช้แข่งขันประเทศไทยชิงแชมป์ประเทศไทยด้วยครับ
ก็จริงๆสนามพีระถือว่าเป็นสนามที่ใช้จัดงานโกคาร์ทเยอะที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก
สี่สนามแล้ว
็ ตอนนี้จะมีสนามที่เชียงราย ที่มีอยู่นะครับ
ต้องขนรถกันไปไกลถึงนู่นเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็เพิ่งมีมีการจัดแข่งไปแต่ว่าไม่ไม่ได้เป็น official มากนะครับก็กำลังผมไม่รู้ว่าอย่างผู้จัดบางบางท่านเนี่ยหรือบางรายการเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายไปขับแข่งกันที่อื่นได้นะครับแต่ว่าถ้า
ครับ อืม
main หลักเลยคือพีระแน่นอน
อ่ะเมนหลักเลยคือเวลาพูดถึงครอบครัวหลายครอบครัวที่อยากให้ลูก เริ่มต้นกับการแข่งขันรถที่เรียกว่า สตาร์ทสำหรับคนที่อยากจะโตขึ้นไปในการแข่งขันรถยนต์แล้วแล้วใช้ชีวิตแบบครอบครัวกัน โดย weekend ของพี่เนี่ยลูกมาเห็นบอกว่าเกาะเตียงตั้งแต่เก้าโมง
ใช่ครับถูกต้อง
เพื่อที่อยากมาสนาม
คือจริงๆเนี่ย การการฝึกซ้อมที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มจากวินัยของของตัวเรากับตัวเขาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตื่นนอนการดูแลร่างกายนะครับเป็นเป็น basic เบื้องต้นของนักกีฬา กีฬาทุกประเภทนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ คือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมันเป็นมันเป็นส่วนที่เป็นความชอบส่วนบุคคลอย่างเราชอบเล่นแบบนี้ลูกเห็นเราเล่น ขอลองขี่
อืม
อ่ะพอชอบเสร็จเราก็มีเตรียมการต่อคือมันจะมี Academy อยู่นะครับ
อ๋อครับ
ก็เป็นของ True Vision นะครับก็ต้องขอขอบคุณ True Vision ด้วยที่เปิดโอกาสให้กับเด็กๆซึ่งค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงมาก
ครับ
นะครับพอเข้ามาเสร็จก็จะมีรายการที่ลึกกว่านั้นคือ Supercar Thailand เป็นเป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องกันเพื่อรองรับกลุ่มที่
อ่า เด็กๆเด็กๆที่เป็นพัฒนาตัวเองขึ้นมา
อ่า ใช่ครับก็พัฒนาขึ้นมาเป็นนักแข่งสมัครเล่นนะครับโดยเริ่มจากคลาสเด็กก่อนนะครับก็จะมีการจัดแข่งปีหนึ่งประมาณห้าสนาม
ครับ
นะครับ
ถามอย่างหนึ่งครับ ในนามของการเป็นผู้ปกครอง กลัวไหมกับการที่ให้ลูกมามาเอาภาษาบ้านคือมันก็เสี่ยงนะกับการกับการแข่งรถแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำไมถึง ถึงอยากผลักดันลูกให้ได้แบบใช้เวลาว่างกับกีฬาแบบนี้แล้วผมเชื่อว่ามีหลายคนพ่อแม่หลายคนที่กำลังชั่งใจอยู่ว่าฉันจะหาอะไรให้ลูกฉันทำ
ครับ
ดีอะไรอย่างนี้
คือผมว่าทุกกีฬาหรือ กิจกรรมอย่างอื่นเนี่ยก็มีความเสี่ยงหมดนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญผมว่าเป็นเรื่องของสติ
ครับ
นะครับในการขับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการดูแลตัวเองส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
พูดขนาดนี้แล้วผมอยากเห็นแล้วว่าทีมของพี่มีตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเรา พี่พาผมไปแนะนำทีมพี่เลยได้ไหมมางั้นไปเลยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณหน้าพิทของทีมพี่ฟุกแล้วทีมนี้มีชื่อว่าทีมอะไรครับ
ยินดีครับยินดี เอ่อ DrsRacingService ครับผม
ครับผมทีมนี้คือทีมที่ปีที่แล้วพี่อยู่ด้วยประจำและเป็นลูกสาวอยู่
ใช่ครับถูกต้องครับ
โดยปกติในพิทเนี่ยจะมีอะไรบ้างที่ที่เป็นเป็นสิ่งสำคัญในในพิท
ก็ส่วนหนึ่งคือเป็นอุปกรณ์ service นะครับของช่างแล้วก็
อ่า
รถที่จอดอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีโต๊ะไว้สำหรับนั่งพักผ่อน
ครับ อ
นะครับปืระมาณ
มก็คือก็คือจะมีครบวงจรว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเวลารถมีชนกันชนหลังโดนชนมาก็คือ
ก็ต้องมีอะไร spare อยู่ใช่ครับครับ
ผมอยากเห็นข้างในพี่พาผมเลยผมผมเกรงใจมากเลยอ่าครับเราก็มาเริ่มต้นจากนี่เลย
ได้ครับเชิญเลยครับ ครับผม
พูดถึงทีมแข่งรถมันก็ต้องมีรถใช่ไหมฮะ
อ่า
นี่คือรถผมเห็นมีสองคันมันมันต่างกันไงฮะ
โอเคอันนี้จะเป็นรถของลูกสาวนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็น เฟรมรถ Cosmic
อืม
นะครับ แล้วก็มีเครื่องที่เป็นเครื่อง Rotax
ครับ
Junior นะครับ
รถรถแท็กคือ
Rotax คือเป็นชื่อของเครื่องนะครับครับ
อ๋อเหมือนเหมือนยี่ห้ออะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ยี่ห้อ Rotax ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วไอ้ไอ้ฝั่งเนี้ยครับ
ตัวนี้คือตัวนี้เป็นรถใหม่นะครับกำลังรอการประกอบอยู่นะครับ
อืม
เวลาซื้อรถเนี่ยมันไม่ได้มาพร้อมเครื่อง
อ๋อคือพี่บอกว่านี่คือเอาง่ายคือโครง
ใช่ใช่โครงรถ
นี่คือยังไม่มีเครื่องยังไม่มีหม้อน้ำยังไม่มีอะไร
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
เวลาซื้อกันมาเขาก็จะซื้อกันสภาพแบบนี้
อันนี้คือเป็นรถใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่ซื้อมาจริงๆเนี่ยรถมาจะไม่มียางมานะฮะก็จะมาเป็นโครงเปล่าๆก็ต้องมาประกอบทั้งหมดเลย
ผมผมพอนึกภาพออกถ้านึกถึงกีฬาแบดมินตันเวลาเราไปซื้อไม้แบดมันก็จะมีที่ขึงเอ็นแล้วนะ
อ่า อ่ากับไม่ขึง
แล้วก็ซื้อมาแบบเป็นไม้แต่ง
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับไม้แต่งอันนี้เป็นไม้แบบประเภทนั้นประเภทนี้ซึ่งโกคาร์ทก็เหมือนกัน
ถูกครับ เหมือนกันเหมือนกันครับล้อก็จะมีเป็นแบบเหมือนเป็นล้ออลูมิเนียมกับเป็นแมกนีเซียม
อ่า
ถ้าแมกนีเซียมคือราคาสูง สองหมื่นกว่าบาทอ่าแต่เบาก็ได้เรื่องของน้ำหนักเพิ่ม
แต่เบา อ่า
อย่างแบตเตอรี่ก็ไม่มีมานะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบแบตเตอรี่ลิเธียมเป็น lightweight อ่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีตัวหน้าจอซึ่งบอกวัด
โหเบาจริง
ความเร็วรอบเครื่องยนต์อย่างรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมีคำนวณสนามวาดรูปสนามได้เลย นะครับแล้วก็เอาไปใส่ ลิงก์เข้าในคอมพิวเตอร์เนี่ย จะได้รู้ว่าลักษณะการขับขี่เนี่ยเราเร็วช้าโค้งไหนนะครับก็มาปรับปรุงการขับขี่แต่เนี้ยคือเหมือนกับว่าเป็นเป็นเชิงลึกละจะมีข้อมูลเชิงลึกอย่างเช่นรอบวิ่งอยู่ปกติเท่านี้รอบถ้ารอบต่ำลงมาตรงเนี้ยเครื่องยนต์ผิดปกติไหม auto lube ที่ผสมมีหนามีบางมากเกินไปหรือเปล่า
Autolube ที่ผสมแสดงว่ารถ สองจังหวะสิท่าอย่างนั้นถ้ามี Autolube ผสม
ใช่ครับ ต้องครับใช่ครับ สองจังหวะ
โกคาร์ทนี่มันมันมีกี่ประเภทพวกผมนึกว่าทุกวันนี้คือสี่จังหวะแต่พอฟังเสียงปุ๊บเออเสียงมันมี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 คือสองจังหวะแล้วเขามีแข่งขันกันสองรุ่นเหรอหรือว่าไงฮะ
ครับ ครับ คือส่วนมากนะครับในสนามพีระเนี่ยงานที่จัดแข่งส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อเครื่องสองจังหวะ นะครับส่วนสี่จังหวะนี่จะมีบางรายการที่เข้าร่วมเนื่องจากว่า track ของที่เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับประมาณถ้า overall รู้สึกประมาณหนึ่งกิโล
โอ
นะครับอืม
้ นะครับ
ก็ ก็เลยทำให้เครื่องสี่จังหวะเนี่ยบางทีมันรับไม่ไหวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องสี่จังหวะในในบ้านเราที่เล่นคือจะเอาเครื่องสูบน้ำ มาทำไม่ใช่เป็นเครื่องที่แบบทำมาสำหรับโกคาร์ท
อ๋อ
อืม
เข้าใจแล้วคือไม่ได้เครื่องโกคาร์ทผมนึกว่าเหมือนแบบเอาเครื่องมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะมาเพราะมันมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเหมือนกันไม่ใช่
ครับ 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 อ่าไม่ใช่ครับคือเครื่องยนต์ก็ต้องเป็นเครื่องเฉพาะของโกคาร์ทด้วย นะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นผมเห็นนี่นิดนึงพี่ตรงนี้ มันของเขิงมันผมเห็นมันมีทุกช่องเลย
ครับผม
มันมันได้ใช้หมดไหมครับเพราะว่าเห็นมันมีหลายหลายช่องหลายตารางเหลือเกินเนี่ยข้างบนด้วยอะไรด้วยมันคืออะไรเล็กๆน้อยๆแต่คือใช้หมดทุกช่อง
ถูกครับ ใช้ทุกช่องครับใช้ทุกช่องก็มันจะมีพวกนมหนู ก็เหมือนกับปรับแต่งเรื่องของคาร์บูเรเตอร์นะครับครับ
อ๋อพอมันเป็นสองจังหวะก็จะเป็นเรื่องของคาบูเพราะนั้นคาบูก็จะมีดูดอากาศเข้ามา
ใช่ครับ ครับ
นมหนูคือช่วยเรื่องของน้ำมัน
ใช่ครับ
ให้น้ำมันหนักน้ำมันน้อยถ้ารถแรงน้ำมันไม่พอเครื่องก็พัง
ถูกต้องใช่ครับใช่
ถูกไหมก็ต้องไล่งั้นงั้นหลักการคือเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะงั้นอ่ะ
คล้ายๆกันครับจริงๆ basic เครื่องยนต์อ่ะผมว่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าในในความเร็วของช่วงรอบหรือการวางสเตอร์เนี่ยจริงๆมันคล้ายๆมอไซค์ครับแต่ว่ามา apply กับเป็นรถโกคาร์ทมากกว่า
อืม
นะครับ คล้ายๆกัน
พูดขนาดนี้ละเบรกนี้ได้รู้จักแล้วว่าสนามโกคาร์ทมีกี่ที่บ้างในในละแวกกรุงเทพมหานครมีกี่ประเภทที่ใช้แข่งขันได้เริ่มต้นสำหรับพ่อแม่ที่อยากให้ลูกเริ่มต้นแบบไหนพี่ก็แนะนำมาหมดละรวมถึงรถพูดไปซะเยอะเลยวันนี้เรามาที่ได้ต้องขอบคุณพี่ฟุกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าครับผมพาผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องของรถโกคาร์ทที่พี่ฟุกบอกเมื่อกี้ว่ามันมีกี่ประเภทมีอะไรบ้างของแต่งที่เขาแต่งกันมันทำได้มากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณพี่ฟุกมากนะครับขอบคุณครับ ส่วนครั้งหน้าผมพาผู้ชมไปเจาะลึกเรื่องอะไรห้ามพลาดครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ